สวัสดีค่ะ พบกับช่องชิม Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่เป็นแถวนครปฐมนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ก็คือว่าชื่อว่า Whispering Cafe คิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็คงจะถึงละค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะ เราขับรถตาม Google Map ไปนะ พร้อมกับดูทางไปด้วยค่ะ ซึ่งพอขับไปเรื่อยๆค่ะ จะเป็นทางเล็กลง ไปตามซอย นี่ค่ะ เลี้ยวไปทางซ้าย ขวาค่ะ ไม่ใช่ซ้าย จากนั้นทางก็เริ่มเล็กลงอีกค่ะ ก็ไปอ่ะขวา และนี่ค่ะ Little Tree ไปซ้าย Whispering ไปขวา เลี้ยวขวาเลย คือจริงๆแล้ว Little Tree กับ Whispering อะค่ะ เจ้าของเป็นเจ้าของคนเดียวกันนะ แต่เขาขยายออกมาค่ะ วิวด้านซ้ายมือของเราจะเป็นต้นไม้เยอะมากค่ะ โซนนี้เป็นต้นโอลิฟหรือว่ามะกอกค่ะ ขับตรงไปอีกนิดนึงก็จะเจอที่จอดรถค่ะ ถึงแล้วค่ะ ก่อนเข้าร้านก็วัดอุณหภูมิ แล้วก็นี่เป็นรายการอาหารน้ำเครื่องดื่ม ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ หน้าร้านมีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะ แต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยขอเข้าไปสั่งน้ำก่อน มีบริการเปิดประตูให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มุมนี้ถ่ายรูปได้นะคะในร้านนะคะ คนนั่งเต็มค่ะ แล้วพอเราสั่งน้ำเสร็จน่ะ เราก็เลยจะไปนั่งข้างนอกเป็นตัวตึกอาคารสีขาวค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างของทางร้านคาเฟ่อะค่ะ ก็สามารถถ่ายรูปได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะพาเดินไปทางด้านหลังของตัวคาเฟ่นี้นะ นี่เป็นห้องน้ำหลังร้านค่ะ ต้นไม้เขียวสวยมากทางนี้เดินไม่ได้ค่ะ เราต้องไปทางขวามือ อันนี้เป็นแคคตัสต้นใหญ่ แล้วก็ต้นไม้อะไรอีกเยอะแยะไปหมด คือเดินเพลิน เดินไปเรื่อยๆ อาจจะร้อนนิดนึงนะคะ ทางนี้ แล้วก็ตัวอาคารสีขาวเลี้ยวไปทางขวามือค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ Whispering Cafe แล้วนะคะ คือข้างหลังเรานี่เป็นต้นพญาไร้ใบค่ะ ให้ดูเนี่ย ต้นใหญ่มาก มาก แม่เห็นนะต้องชอบมากแน่ๆเลยต้นนี้ คือแบบเมื่อกี้เดินเข้ามาคือมีแต่แบบความความเป็นธรรมชาติอะค่ะ ต้นไม้เยอะมาก แล้วก็คือแบบมีหลายพันธุ์เป็นต้นไม้ พันธุ์นอกอะไรที่แบบไม่รู้จักอะไรเงี้ยก็มีนะคะ แล้วก็ อันดูวิวด้านหลังเรา นี่ คือพื้นที่เขาค่อนข้างกว้าง คือถ้าใครจะมาถ่ายรูปอะค่ะ แนะนำเลยที่นี่ Whispering ค่ะ จะเป็นอันนี้เป็นตึกใหญ่นะคะ เป็นอาคารข้างในเป็นห้องแอร์ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปดูข้างในกันนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะเยอะมากค่ะ ใครที่แบบชอบต้นไม้อะค่ะ แนะนำเลยคาเฟ่นี้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาฝากนะคะ แล้วก็จะพาเข้าไปดูข้างในด้วยค่ะ นี่มีมุมตรงนี้ก็สวย เนี่ยมุมเนี้ยมุมนี้สวย แพนกล้องให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ตัวอาคารข้างในค่ะ เขาจะตกแต่งด้วยไม้ แล้วก็คือเหมือนเป็นโรงนาค่ะ สไตล์การแต่งเป็นแบบโพรวองซ์ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นแบบบ้านชนบทโรงนาชนบทอะค่ะ อาคารจะโปร่งๆ ซึ่งสามารถใช้ จัดงานได้นะคะ ก็มีคนมาจัดงานแต่งที่นี่ด้วย นี่เป็นชั้นสองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูชั้นสองค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เห็นจากทรงบันไดแล้วก็คือว่าสวยดีค่ะ อ้าว ขึ้นไม่ได้นะคะ เขาไม่ให้ขึ้นค่ะ ขนาดดีเทลที่กั้นนะคะยังน่ารักเลยอะ เป็นใบไม้เล็กๆ แอบไปดู อันนี้เป็นด้านหลังค่ะ ก็คือจะเจอกับต้นไม้ ข้างนอก วิวด้านหลังประมาณนี้ นี่เป็นน้ำพุข้างหลังของตัวตึกสีขาวค่ะ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปด้วย จัดไปค่ะ ปิ้ง อากาศเริ่มร้อนค่ะ แดดมาค่ะ เลยขอเข้ามาข้างในตัวตึกก่อน วิวด้านหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้แดดออก แดดจัดมาก รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขอนั่งดื่มน้ำแล้วก็พักเหนื่อยแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปต่อกันค่ะ ชื่นใจค่ะ พร้อมออกไปถ่ายรูปต่อ เป็นโซนด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ได้หลายรูปเลยทีเดียว ส่วนใครที่ชอบสายธรรมชาติสีเขียวนะคะ ก็มีมุมนี้ด้วยค่ะ เป็นเก้าอี้ให้นั่ง แล้วก็มีคลองเล็กๆ เรากลับมาที่ตัวร้านนะคะ จะพาเดินอีกเส้นหนึ่งเป็นทางเล็กๆ ซึ่งทางเนี้ยเดินได้เหมือนกันค่ะ ไปตัวอาคารสีขาว นี่มีสับปะรดด้วยค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ทางอ่ะจะเป็นทางเล็กๆ เหมือนอารมณ์เหมือน เอ่อ Alice in Wonderland นะคะ ต้นทางซ้ายมือเป็นโอลีฟ ก็เดินตามต้นโอลีฟไปค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเจอกับทุ่งดอกไม้ น่ารักน่ารัก สาวๆน่าจะชอบกันนะ นี่ก็โอลีฟ ส่วนต้นนั้นก็โอลีฟ และมองไปไกลๆก็เป็นต้นโอลีฟเหมือนกันค่ะ เดินไปเรื่อยๆตามต้นโอลีฟ จะเจอกับอาคารโพรวองที่เรามากันเมื่อกี้นะคะ มุมนี้เป็นแคคตัสค่ะ แล้วก็ต้นกล้วยพัดค่ะ ต้นใหญ่มาก หน้าตึกสีขาวนะคะ จะเจอกับกำแพงต้นไม้ค่ะ ซึ่งถ่ายรูปได้ค่ะ ส่วนฝั่งขวามือจะเจอกับบ่อน้ำค่ะ ซึ่งเราอะสามารถไปพายเรือเล่นได้ แล้วก็จะเจอกับน้องเป็ดน้องห่านด้วยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ลงค่ะ ติดกับบ่อน้ำนะคะ ก็จะเจอกับตรงนี้ค่ะ ให้อารมณ์เหมือนมาเที่ยวเขาใหญ่อะค่ะ เป็นต้นไม้สีเขียวๆค่ะ มีเต็นท์สีขาวอยู่ทางขวามือสามารถถ่ายรูปเล่นได้ มีเก้าอี้ให้นั่ง ถ่ายรูปหรือว่านั่งชมวิวจบไปแล้วนะคะสำหรับทริปการมาเที่ยว Whispering Land หรือว่า Whispering Cafe ค่ะ จริงๆอ่ะอยู่ได้ทั้งวันเลยนะ เพราะว่าที่เนี่ยมีอะไรให้ดูเยอะมากสำหรับใครที่ชอบต้นไม้อะค่ะ ยังไงก็อันนี้เป็นทริปแรกนะคะที่ออกมาเที่ยวคาเฟ่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง CHIM Channel ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย